โอเคดูก่อนคลิปก่อน <laughs> โอเค ได้ปรับ20 fps ไป โอ้ย โอ้ย แล้วใครเปิดคลิปกูวะไอ้สัตว์ <laughs> ไปแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอาดูเพจมาดิยิงเกียงหัวมึงจะเกียงหัวเนี่ย
Marked a location.
เฮ้ยลงเลยลงเลยลงเลยยิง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 สัตว์เจอกูแน่สัตว์เจอกูแน่ไอ้เหี้ยมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้ปืนมันได้ปืน เฮ้ยเจอปืนพกกูแน่สัตว์มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงยิงตายด้วยเหรอ เฮ้ยปืนพกปืนพกปืนพกกูเป็นปืนพกยิงน็อก ปืนพกยิงน็อกปืนพกยิงน็อกมึงโดนปืนพกกูยิงน็อกไอ้สัตว์ เฮ้ยช้ำมันทีช้ำมันทีช้ำมันทีมันโดนปืนพกยิงน็อกไปซ้ำมันก่อนไป ซ้ำมันก่อน
Watch out!
ซ้ำมันก่อนซ้ำมันก่อนนี่เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ย
Watch out!
ไอ้เป็นด้านหลังไอ้ยิงไอ้ คือเราเล่นอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบว่าเรายิงมันแบบเป็น frame by frame มันเข้าใจว่า โคตรเศร้าอ่ะเฮ้ย M7 เจอกูแน่สัตว์ปืนโปรดกูสไป อะไรกูได้กูมีอยู่กูมีอยู่ เจอพวกกูอ่ะ กลับไหนละ โอ้โห ก็เลยเลือดเท่านี้
I got supplies.
เก็บกระสุนไปหมดยังไงโอ้โหเก็บกระสุนไป มึงเก็บกระสุนไปหมดเลยอ่ะ เออแพ้กับคนที่ปรับ 20 fps นี่ไม่ได้เลยไม่ได้เลย อ่า เออว่าแต่ Facebook นี่สามารถส่งไฟล์ได้แบบ ไฟล์ได้สูงสุดเท่าไหร่กี่เมก <laughs> กี่นาทีวะเนี่ย อ๋อ มันสเปมรู้มันยิงดิเฮ้ยมึงคิดว่าเราจะไม่แจมเหรอแล้วทางลงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย แล้วทำไมมันมีซี่เอาปกติมัน แล้วกูจะไปยังไงอะ เดี๋ยว ไม่คือเป็น frame by frame แล้วเราจะยิงง่ายขึ้นมึงเข้าใจปะ ฮะ ไปรับบอลไปรับบอล <laughs> ปืนพกยิง ตรงไหนวะยิงตรงไหนวะ
Watch out!
เอายิงยิงยิง เอาคุณบิวไม่มาคุณบิวไม่มาเหรอ ตรงไหนวะ
Watch out!
ไอ้โดนนั้นไอ้โดนน็อกน็อกน็อกไอ้เอาสวย ไอ้โดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่ง น็อกน็อกเข้าหัวเข้าหัว เอ้ยพวกกูเก่าเกมพวกกูเก่าเกมนะพวกกูเก่าเกมนะ ป่าไฟไปขวามั่วขวามั่ว แล้วต้องเอาบ้านนั้นเอาบ้านหน้าสวยเข้าหัวไปไป บ้านไหนบ้านไหนบ้านหน้ากูเหรอ
I got supplies.
อ๋อไอ้เหี้ยบ้านส้มบ้านส้มไหนวะ
Watch out!
อ๋อบ้านหน้ากูไงแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ย กูจะช้าแล้ว สวยสวยดีนะกูมาซ้อนไว้รับ damage ในกระสุนในกูขอบคุณมาก <laughs> ไม่เป็นไรวิ่งแบบยิงแบบแหลกๆไงเพชร เฮ้ยเราแหลกมาเฮ้ยจะรู้จะรู้จะรู้เฮ้ยไม่ต้องยืนเข่ายืนขวางไว้ยืนขวางไว้เออนั่นแหละละรู้ <laughs> เออ ไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปอ่ะข้างในอ่ะข้างใน รู้ เฮ้ยมีตัววิ่งมาเฮ้ยบ้านเห็ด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 ตัวหนึ่งตัว หนึ่งเห็ดบ้านเห็ดมาบ้านเห็ด
Watch out!
เอ้ยเอ้ยเหลือตัวเดียวเฮ้ยจะที่หนึ่งเหรอ จะที่หนึ่งเหรอ โอ้โหเล่นอย่างเงี้ยนะ พัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครกับเน็ตอ่ะเฮ้ยยังไม่ใช่ละ เฮ้ย
Marked a location.
ขาวเอ้ยกู ใช่ป่าวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยย่าป่าวะรู้อะไรลองยิง ไม่ใช่ เอ้า แล้วไม่บอกกูอ่ะ ไอ้เหี้ยกวนตีนไอ้สัตว์ ไอ้เพชร เย็ดแม่กูเห็นอยู่ลูกเขียวๆเลยนะไอ้สัตว์กินอ่ะ ยิงเล่น ว่าง ไอ้ควายแล้วมาบ่น รำคาญไอ้เหี้ย ไอ้เพชรกำเนิดปลาใส่แม่งดิ อ๋อ ไอ้ บ้านไหน
Marked a location.
มันทำอะไรอยู่ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตึกอยู่ตึก ชั้นแรกชั้นแรก
Watch out!
เออนั่นแหละชั้นสองแหละ ไอ้ชาร์จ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  คุมปืนแบบแหลกๆไปเลย เข้าหัวสวย เฮ้ยที่แชมป์มือเฮ้ยลูกชิงแชมป์ลูกชิงแชมป์ ลูกชิงแชมป์ลูกชิงแชมป์ โอ้โห damage กูยิงไอ้เหี้ยกูยิง3ตัว damage ไม่ถึง200เศร้า ใช่ใช่เออใช่ <laughs> เออเออเออ